เนี่ยถ้าเราเรียนรู้กายนะยอมรับความจริงได้ ร่างกายต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเป็นธรรมดา พอยอมรับว่ามันธรรมดา เวลามันแก่ ไม่กลุ้มใจมันธรรมดา เวลามันเจ็บไม่กลุ้มใจเพราะมันธรรมดาเวลามันจะตายไม่กลุ้มใจเพราะมันธรรมดา มันรู้สึกธรรมดา มีโยมคนหนึ่งนะ ฟังที่หลวงพ่อเทศน์แล้วก็ภาวนาเนี่ย ตอนนี้เขาเป็น มะเร็งเม็ดเลือดขาว หมอบอกอยู่ได้เดือนหนึ่ง ทีแรกหมอไม่ยอมบอกนะ เขาก็คาดคั้นจนหมอยอมบอก หมอหมอก็ทำกลัวว่าจะตกใจ บอกมาเหอะแกไม่ตกใจหรอกแกเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปราโมทย์ หมอก็บอก บอกอยู่ได้เดือนหนึ่งอย่างมากก็สามเดือน แกไม่ตกใจนะแกรีบเรียกเอาโน้ตบุ๊กมา สั่งเสียทุกสิ่งทุกอย่างนะจัดการ ทุกอย่างนะ พร้อมจะตายนะ ตอนนี้ ทำอย่างเดียว มีสติ นี่สมเป็นนักปฏิบัติจริง มีสติ ถ้าจะตายก็ตายด้วยความมีสติเห็นร่างกายมันตายใจเป็นคนดู นี่มันยอดมนุษย์ขนาดไหน นี่ถ้าเรายอมรับได้นะว่าร่างกายเราต้องตายถ้าจะตายเราจะไม่หวั่นไหวนะ ยอมรับได้เพราะเราเรียนรู้ความจริงของร่างกายเรื่อยๆอย่าใจลอยรู้สึกร่างกายไปเรื่อยๆ